อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นดราม่าขึ้นมาคุณผู้ชมคือแอปพลิเคชันหมอชนะฮะเนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยทางทีมเอกชนที่เขาเป็นคนริเริ่มพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามันดีทางรัฐบาลก็เลยบอกให้เอามาใช้เขาโพสต์ Facebook เลยนี่คือกลุ่มที่เขาชื่อว่า Code for Public เขาโพสต์อธิบายว่าตกลงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเขาส่งมอบให้กับทางรัฐบาลดูแลตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแอปหมอชนะแล้วนะครับคือเขาบอกว่า ไม่ได้ว่าทางรัฐบาลนะแต่ว่าต้องชี้แจงเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยพอเขาไม่ได้ทำแล้วเนี่ยถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นต้นไปเนี่ยคือไม่ไม่เกี่ยวกับเขา เขาบอกว่ากลุ่มนักพัฒนา Code for Public เนี่ยทำแอปขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ที่ดีเชื่อว่าถ้านำไปใช้ในทางที่ถูกต้องจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ดังนั้นหลังจากนี้ที่จะส่งมอบให้กับทางรัฐบาลดูแล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเอกชนร่วมดูแลแล้วจะขอเชิญชวนเหล่านักพัฒนาทั้งหลายช่วยกันสอดส่องดูการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับแอปหมอชนะหลังจากนี้ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีอะไรสอดแทรกมาในแอปเวอร์ชันใหม่ๆที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายทางสิทธิส่วนบุคคลได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเรามั่นใจว่ารัฐจะดูแลแอปหมอชนะได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังจากการส่งมอบ รวมถึงมีการสื่อสารที่ชัดเจนกับผู้ใช้งานทุกท่านเพื่อแสดงถึงความโปร่งใสในการดูแลจัดการกลุ่มนักพัฒนาขอฝากความหวังของทุกคนในชาติไว้กับท่านค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ แฮชแท็ก save people นอกจากนี้เนี่ยยังมีเนื้อหาในส่วนที่เขาบอกว่าเขาคำนึงถึงเรื่องสิทธิส่วนบุคคลเป็นสำคัญดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการส่งมอบเขาได้ ปิดข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนเช่นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของคนใช้เนี่ยเขาลบทิ้งออกจากฐานข้อมูลไปให้หมดแล้วตั้งแต่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมเคยโหลดไว้ตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีการยืนยันตัวตนแต่ตอนหลังเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง เป็นต้นมาจะไม่มีตรงที่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ตัวเองลงระบบอีกเพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะไม่ถูกละเมิดสิทธิส่วนบุคคลข้อมูลส่วนตัวนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้กับทางรัฐบาลดูอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้หลายคนตกอกตกใจว่าอ้าวแล้วอย่างนี้นี่เราจะเชื่อใจได้ไหมว่าพอรัฐบาลเอาไปทำเต็มตัวไม่ได้มีบุคคลที่สามร่วมตรวจสอบแล้วเนี่ยเขาจะเอาแอปหมอชนะนี้ไปแอบล้วงข้อมูลหรืออะไรใดๆหรือไม่ มันก็ร้อนไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวง ดี เอส คุณพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีนี่ต้องรีบออกมาบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเอาเป็นว่าณตอนนี้นะศูนย์ปฏิบัติการสบคหรือว่าสปกสบคเนี่ยนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยืนยันว่าตระหนักถึงการจะต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็เลยเป็นคนบอกให้ผู้พัฒนาปรับปรุงเนี่ยไปยกเลิกการเอาข้อมูลส่วนบุคคลในการลงทะเบียนเช่นเช่นชื่อเบอร์โทรศัพท์ออกเองแหละประชาชนจะได้มั่นใจว่าเราใช้แอปนี้เพื่อประโยชน์ทางการควบคุมโรคจริงๆไม่ได้ต้องการจะมาล้วงข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วยังได้ให้โจทย์ในการพัฒนาเพื่อให้ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่กินแบตไม่กิน Data อินเทอร์เน็ตด้วยก็ทางกระทรวงนี่แหละเป็นคนให้โจทย์ไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยคุณพุทธิพงศ์ก็บอกด้วยว่า มันมีการเพิ่มการปกป้องสิทธิส่วนบุคคลด้วยซ้ำการใช้งานก็มีการจัดระดับความเสี่ยงของบุคคลอะไรต่างๆเนี่ยตรงที่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนนี้จะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ย ก็บางฟังก์ชันนี้ก็ลดลงไปให้ใช้งานได้น้อยลงเพราะว่ากลัวว่ามันจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเดี๋ยวบางคนกลายเป็นโดนรังเกียจอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ทีนี้ก็บอกว่าย้ำว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาร่วมกันทำงานตัวกลุ่มผู้พัฒนาแอปเองหรือว่าอย่างของรัฐเองเนี่ยทำงานกันอย่างดีราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะปัญหาขลุกขลักที่เกิดขึ้นมันก็จะมีอย่างเช่นคนใช้งานมีจำนวนมากขึ้นพื้นที่ที่เก็บข้อมูลที่เรียกว่าคลาวด์เนี่ยที่ตอนแรกให้ไว้ใช้เนี่ยมันเริ่มไม่พอกระทรวงก็จัดหามาให้ใหม่เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าแอปหมอชนะที่ว่านี้ปลอดภัยไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแน่นอนนะครับ ทีนี้ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นอีกกระทรวงหนึ่งที่ต้องออกมาพูดเพราะว่าพอคนไม่มั่นใจเดี๋ยวคนจะไม่ใช้พอไม่ใช้แล้วเนี่ยมันจะควบคุมโรคยากนะฮะทางกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนี่ก็เลยออกมาพูดเลยนะครับบอกว่าแอปหมอชนะเนี่ยเป็นแอปที่กระทรวงสาธารณสุขรับรองคือใช้มันได้ประโยชน์จริงๆยกตัวอย่างอย่างเช่นสดๆร้อนๆเลยเมื่อ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเจอผู้ติดเชื้อแล้วก็สอบสวนโรคได้เป็นประโยชน์มากจากที่เขาใช้แอปหมอชนะนี่แหละ สามารถแจ้งเตือนไปถึงผู้ใช้แอปหมอชนะคนอื่นๆได้ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบสาม เครื่อง แอปได้ส่งข้อมูลไปยังคนสองกลุ่มกลุ่มแรกคือคนที่มีความเสี่ยงต่ำคือแค่ไปในสถานที่เดียวกันกับผู้ติดเชื้อเฉยๆไปบอกว่าตอนนี้คุณมีความเสี่ยงต่ำนะขอให้รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อประเมินความเสี่ยงก่อนและให้คุณกักตัวเองสังเกตตัวเอง สิบสี่ วัน หลีกเลี่ยงการเดินทางโดยรถสาธารณะไปหาคุณหมอใกล้บ้านหรือโทร หนึ่งสี่สองสอง กรมควบคุมโรค กับแจ้งกลุ่มที่สองคือกลุ่มเสี่ยงสูงอันนี้คือคนที่อยู่ในสถานที่เดียวกันเวลาเดียวกันกับผู้ติดเชื้อเลยอันนี้ยิ่งจะต้องระวังตัวเองมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการใช้ประโยชน์ของแอปหมอชนะก็ยังช่วยเวลาที่ทีมสอบสวนโรคเขาเจอผู้ติดเชื้อก็จะถ่ายภาพ คิว อาร์ Code ส่งมาที่กรมควบคุมโรคกรมควบคุมโรคก็จะไปสืบหาเครื่องอื่นๆที่ลงแอปไว้ที่อยู่ใกล้เคียงกันว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนอย่างไรลองฟังเสียงคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปปฏิบัติราชการแทนรองอธิบดีกรมควบคุมโรคอธิบายดูครับ
ของแอปหมอชนะนะครับก็เป็นแอปที่มีประโยชน์มากนะครับ ขณะนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ประชาชน หลักหลายล้านคนแล้วนะครับที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับในขณะนี้ถ้าท่านใดที่มีแอปหมอชนะนะครับแล้วท่านเพลินไปอยู่ในสถานที่ที่มี ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งมีผลตรวจยืนยันแล้วว่าเป็นผู้ป่วยโรคนั้นจริงๆนะครับสถานที่ที่ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไปนะครับถ้าหากเพลินไปอยู่ใกล้กับท่านซึ่งมีแอปหมอชนะอยู่ท่านจะได้รับข้อความแจ้งเตือนนะครับว่าให้สังเกตอาการตนเองเป็นเวลา สิบสี่ วันนับจากวันที่ไปในสถานที่แห่งนั้นนะครับและถ้าหากมีอาการทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกเสมหะนะครับหรือจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้น รับรสผิดไปจากปกตินะครับก็ขอให้ท่านไปรับการตรวจแล้วก็แสดงข้อความ ที่ได้รับการแจ้งเตือนให้กับทางแพทย์หรือพยาบาลได้ทราบนะครับท่านก็จะได้รับการตรวจหาเชื้อโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ในในขณะนี้เองนะครับทางกรมควบคุมโรคนะครับก็ได้ร่วมกับทาง ดี จี เอ นะครับแล้วก็ทาง กระทรวง ดี อี นะครับกระทรวงการเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลนะครับที่จะนำข้อมูลของคนที่เป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ มาใช้ประโยชน์ในการแจ้งเตือนให้กับคนที่มีแอปหมอชนะได้รับทราบ ความเสี่ยงนี้
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ